แมทภีรนีย์เผยสาเหตุที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิง หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเลยนะคะ ตั้งแต่ผลงานละครเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาวที่ประกบคู่กับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ลาจอไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะเปิดใจถึงประเด็นที่ไม่ยอมรับละครเลยตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะคะ เอาไว้ในรายการยังไงไหนเล่าทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดีมนะคะ ของสามสาว ก้อยอรัชพร นัตตี้นันทนันและดีมอภิชยานะคะ ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเลยนะคะ เพราะว่ามาจากกระแสข่าวดราม่ามรสุมชีวิตความรักรักสามเศร้ากับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์และสาวแอปทัศออนที่รุมกระหน่ำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งทำให้สาวแมทเนี่ยรู้สึกว่าแค่กระพริบตาก็ผิดแล้วที่ผ่านมานะคะ หากสังเกตดูดีๆเนี่ยจะพบว่าแมทอะจะหายไปเลยเพราะรู้สึกว่าอยากขออยู่เงียบๆดีกว่า ปฏิเสธงานละคร ปฏิเสธทุกอย่างไปหมดเลย ทุกอย่างมันผิดไปหมด เราไม่เคยคิดว่าเราอยากจะสู้กับใคร เพราะชีวิตเราเนี่ยไม่มีอะไรต้องเป็นเดือดเป็นร้อนหรือต้องเกลียดใครต้องรักใครต้องอะไรขนาดนั้น ห่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าทำให้โตขึ้นมาก มันไม่มีอะไรถูกผิดมันอยู่ที่ว่าคนอื่นน่ะเลือกจะมองมุมไหนเท่านั้นเอง เรารู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดศีลธรรมแค่นั้นเลยมาย้อนคิดว่าทำไมนะเราถึงทนได้ ทำไมเราแข็งแกร่งขนาดนี้ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราทำอะไร โดยสาวแมทนะคะได้เผยต่ออีกว่า วิธีการระบายความทุกข์ในตอนนั้นคือการไฟท์มีนิสัยที่ไม่ดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราผิดนะคะ เราจะยอมศิโรราบโดยดี เรารู้ตัวว่าเราทำอะไร แล้วสิ่งที่เขาพูดมันผิด เราเลยพยายามอธิบายว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนั้นคือทุกคนไม่เอาแล้ว คนพูดว่าทำไมไม่พูด ก็พูด ก็ไม่ฟัง แล้วก็ว่าเราแล้วอยู่ดี ก็ไม่รับงาน ไม่รับละคร แคนเซิลทุกอย่าง เพราะว่าไม่อยากให้คนนู้นคนนี้ต้องโดนกระทบอะไร ต้องไปแซะ คืออันนี้สิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเราที่สุด ใครจะว่ายังไงแมทก็ได้ แมทโอเคหมด ทั้งนี้สำหรับงานละครนะคะ ที่ใครคิดถึงเนี่ย สาวแมทเผยว่าเตรียมเฮได้เลย เพราะว่าแมทเนี่ยแย้มให้ฟังว่าตอนนี้สภาพจิตใจเข้มแข็งขึ้น พร้อมกับมีผลงานการแสดงอีกครั้ง กำลังอ่านบทอยู่จะกลับมารับงานเร็วๆนี้แน่นอน พร้อมย้ำว่าส่วนตัวแล้วเธอเป็นคนชอบการแสดงชอบเป็นนักแสดงแต่ไม่ชอบการเป็นดารา ถือว่าเป็นข่าวที่น่าชื่นใจสำหรับแฟนๆของสาวแมทภีรนีย์นะคะ ที่ตอนนี้นะคะสาวแมทเนี่ยเตรียมจะรับบทละครอีกรอบนึงแล้ว ถ้าใครเนี่ยอยากชมผลงานของสาวแมทอีกนะคะ สามารถรอติดตามกันได้เลยค่ะ